กันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆใครทำดีก็ต้องชื่นชมนะคะล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้แก่น้องข้าวปั้นนี่เป็นเด็กยอดกตัญญูนะคะที่โชว์ฝีมือปั้นดินน้ำมันในรายการโทรทัศน์เพื่อหาเงินมารักษาคุณแม่ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ มาแล้วค่ะนี่คือรางวัลของเด็กเก่งเด็กยอดกตัญญูมีชื่อว่าเด็กชายเมธาสิทธิ์บุญเผยหรือน้องข้าวปั้นนะคะอายุสิบปีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนมานิตานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ด้านนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้เดินทางมามอบประกาศเกียรติคุณเพื่อยกย่องเชิดชูว่าน้องข้าวปั้นเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูกตเวทีและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากการแสดงฝีมือในงานปั้นดินน้ำมันในรายการโทรทัศน์เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัวเนื่องจากคุณแม่ของน้องข้าวปั้นเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ด้วยค่ะ โดยท่านผู้ว่านะคะก็ยังกล่าวชื่นชมถึงความสามารถความมุมานะฝึกฝนพัฒนาฝีมือมาอย่างต่อเนื่องจนสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองครอบครัวโรงเรียนและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือน้องข้าวปั้นค่ะมีจิตใจที่มีคุณธรรมมีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาซึ่งนับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนคนอื่นๆด้วยนะคะพร้อมทั้งมอบเงินส่วนตัวให้อีกจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจค่ะ ความสามารถในการปั้นดินน้ำมันของน้องข้าวปั้นนะคะคุณผู้ชมคือจะเป็นงานปั้นลวดลายศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีไทยค่ะที่ได้สะท้อนเรื่องราวความเชื่อทางพระพุทธศาสนานั่นเองและเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาน้องข้าวปั้นนะคะก็ได้เดินทางไปที่วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายเพื่อนำผลงานปั้นเนี่ยไปขอคำชี้แนะจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติซึ่งหลังจากอาจารย์เฉลิมชัยได้ดูผลงานของน้องข้าวปั้นเนี่ยก็ได้ชื่นชมถึงความสามารถและความงดงามนะคะของผลงานของน้องข้าวปั้นนะคะจนถึงขั้นออกปากชมว่า น้องข้าวปั้นเป็นเด็กอัจฉริยะพร้อมกับรับเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะเด็กดีเด็กเก่งเด็กยอดกตัญญูนะคะทำดีเราก็ต้องชื่นชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ